และนี่คือรายการ RoV SHOWTIME รายการที่จะเฟ้นหาพิธีกรหน้าใหม่ของ RoV จากผู้สมัครจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน สู่ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการคัดเลือก สิบห้า คนสุดท้าย พวกเขาทั้ง สิบห้า คนต้องเข้ารับการฝึกฝนและผ่านการคัดเลือกสุดท้าทาย เพื่อที่จะเป็น RoV MC คู่ต่อไป
สวัสดีค่ะ นัตตี้ธัญนันท์นะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่รายการ RoV SHOWTIME รายการที่จะเฟ้นหา สอง พิธีกรหน้าใหม่จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบห้า คน มาร่วมงานเป็น MC หรือพิธีกรกับ RoV ค่ะ โดยในการคัดเลือกในวันนี้นะคะ เราจะมี สาม กรรมการนะคะ มาช่วยตัดสินด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าคนพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเชิญกรรมการท่านแรกของเราเลยค่ะ
สวัสดีครับ เอกภพสุกเกษมครับ จ๊อบครับ ผลงานที่ทำมาใช่ไหมครับ ก็จะมีรายการ RoV ตัวแม่รวมไปถึง การค้นหา MC แล้วก็ RoV Angel
สวัสดีค่ะ ครูลูกแก้วนะคะ เป็นครูสอนการแสดงที่โรงเรียนสอนการแสดง The Drama Academy by ครูเงาะนะคะ ทักษะของพิธีกรก็คือพูดแล้วน่าสนใจ มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ สามารถที่จะพูดแล้วจับประเด็นได้ดี นี่น่าจะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยเลยครับ ผม SakeZa ธนณัฐพลจิรัตน์ทิพยวุฒินะครับ
คาดหวังว่าจะได้เจอบุคลากรที่มีฝันอยากจะเป็นพิธีกร MC แล้วมีใจรักใน RoV
โดยในวันนี้นะคะน้องๆจะได้เรียนรู้การเป็น MC ขั้นพื้นฐานจากกรรมการทั้ง สาม คน ทางเราค่ะมี mission หรือภารกิจให้ร่วมทำกันด้วย ดังนั้นเต็มที่นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวเองนะครับ
นิวครับผม เมฆนะครับผม เพชรครับ
ชื่อนิ้งนะคะ
ชื่อบิวครับผม
เจนนะคะ ชื่อเบลนะคะท็อปนะคะ ชื่อฝนนะคะ
ชื่อเซินครับผม ชื่อโซฮะ ตั้มนะครับ เจมส์ครับ
นิกกี้นะคะ ชื่อยูโรค่ะ
การใช้นิ้วชี้อาจจะไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ต้องระวังให้ดีนะ จะต้องใช้เป็นการผายมือแทนเนาะ
A ไปข้างๆค่ะ A E คนอ้าปากเออ drop ขากรรไกรลงและเอาปากไปบริเวณนี้ ลองพูดแบบขยับปากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผู้ชายก็ครับได้นะ
วิทยุมันแข่งกับเวลา นับถอยหลังมาเพลงจบคุณบอกคุณไม่พร้อมมันไม่ได้ ให้มองว่าวันนี้คือการทำงานจริงของทุกคนและหวังว่าจะได้ประสบการณ์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับสู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ
อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ session ของการเวิร์กช็อปค่ะ เดี๋ยวทุกคนนะคะจะต้องร่วมมาทำ mission ด้วยกันแล้วนะคะสำหรับ mission ของเราค่ะมีชื่อว่า ninety seconds challenge นั่นเองค่ะ
ninety Second Challenge ภายในเวลา เก้าสิบ วินาที ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องพูดเปิดและแนะนำรายการที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมาเกี่ยวกับ RoV ให้กับกรรมการทั้ง สาม ท่าน นอกจากนั้นภายในห้องภารกิจ พวกเขาจะต้องจับฉลากสิ่งของขึ้นมาหนึ่งชิ้น ไม่ว่าของสิ่งนั้นจะเป็นอะไร พวกเขาจะต้องอธิบายของชิ้นนั้นให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกม RoV ให้ได้ พวกเขาจะทำได้หรือไม่ ไปรับชมกันได้เลยครับ
ก็เต็มที่นะคะทุกคนขอให้โชคดีกับภารกิจค่ะ
และในตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้แยกย้ายกันไปเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว โดยพวกเขามีเวลา สิบห้า นาที เพื่อรับมือกับภารกิจสุดท้าทาย เพื่อค้นหาสองคนสุดท้ายที่จะมาเป็น RoV MC คู่ต่อไป
อยากจะแบบแสดงความสามารถให้หลายๆคนได้เห็นนะคะ ก็เลยเข้ามาในรายการนี้ค่ะ
ผมรู้สึกว่าการพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถจูงใจคนแล้วก็เป็นมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับหนึ่งได้เลยครับ
อยากมีส่วนร่วมกับอะไรที่เราชื่นชอบอะค่ะ มันดูน่าสนุกดีแล้วมันแบบชอบอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับนายจิรักษ์มุตาพรครับ
โอเค พร้อมนะคะ เจมมีเวลาหนึ่งนาทีครึ่งเนาะ
สวัสดีครับพบกับผมครับกับเจมส์กับรายการทริคดีๆ RoV Showtime ครับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆทราบกันดีไหมครับว่าการเล่นเกม RoV ของเรานั้นมีประโยชน์ยังไงบ้างเราค่อนข้างที่จะประหม่าตื่นเต้นไปนิดนึงนะครับก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่อะครับทุกตำแหน่งเลยนะครับทุกตำแหน่งตัวละครมีความสามารถที่ต่างกันมันขึ้นอยู่กับนี่ครับความคิดเราในการตัดสินใจเพราะเราเป็นผู้เล่นไงครับเราจึงสำคัญจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความคิดที่เป็นระบบระเบียบนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์จากเกม RoV ที่มาฝากกันกับน้องๆและเพื่อนในวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ โอเคครับ
พร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งเชิญครับ
ส่วน item ที่เพิ่มขึ้นมาที่จับได้นั่นคือนมนะครับถ้าเราคิดว่าการดื่มนมนะคือการเพิ่มพลังดังนั้นนะครับการกดปุ่มนมนะฮะมันคือการเพิ่ม ค่า เอช พี หรือค่าเลือดแล้วก็ค่าพลังให้กับคนในทีมของเราถือว่าจะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆถ้ามี item ที่เป็นนมขึ้นมาครับ
ก็เป็นแนวทางที่เจมส์ create ออกมานะครับก็ถือว่าดีนะครับในเรื่องของการคิดว่าเฮ้ยนมมันก็เพิ่มพลังอยู่แล้วใน base ของมันนะครับถือว่าทำได้เยี่ยมครับ
อันนี้คือเริ่มเลยเหรอครับ
ทีมงานจับเวลาครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ RoV History รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่าน เข้ามา รู้ศึกษา เพลิดเพลินไปกับรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังของเนื้อหาตัวละครฮีโร่ภายในเกม RoV ทั้งหมดหนึ่งร้อยสอง ตัวนะครับ
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่า เราเตรียมตัวมาเราควรจะทำได้ดีกว่านี้
ตัวละครคนนั้นได้แก่คีราครับ ขอบคุณครับหมดแล้ว
เออพี่แบบเหมือนโดนยกโทษแล้วแบบยังไงต่ออยากรู้
ผมหันไปเห็นจริงๆเวลายังเหลือด้วยนะจริงๆเราไม่ต้องรีบตัดจบก็ได้นะครับถ้าอยากขมวดจบก็ลองจับประเด็นที่เราสื่อสารมาแล้วสรุปสักหน่อย นะครับจะดีกว่านี้
บะหมี่กึ่งค่ะ ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็คิดว่าโอ้แปลกดีเหมือนกัน <laughs> ก็ในซีซั่นหน้านะคะ RoV ก็จะเพิ่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะไว้สำหรับเพิ่มเลือดได้ทันทีเต็มหลอดเลยค่ะถ้าเกิดสมมุติวิ่งมาหลังป้อมแล้วเก็บได้ทันทีก็คือเลือดเต็มไม่ต้องกลับบ้านเลยค่ะ
โอเคตื่นเต้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนาวด้วยค่ะ <laughs> แอร์เย็นมากค่ะก็รู้สึกแบบว่าสั่นนิดนึง
สวัสดีครับผมเพชรตะวันนะครับและวันนี้ครับกลับมาเจอกับรายการพิเศษเช่นเคยนะครับจาก Garena Thailand นะครับกับรายการ House of Valor นั่นเองครับ
ตื่นเต้นครับใจเต้นตึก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 เลยแล้วก็วิธีการแก้เมื่อกี้โหน้องๆตกใจเลยลงไปวิดพื้นครับ
ซึ่งรายการนี้นะครับเพชรจะพาทุกท่านนะครับไปเจอกับการเก็บตัวครับไปเจอกับเบื้องหลังบรรยากาศต่างๆนะครับของแคมป์นักกีฬาจากกลุ่มต่างๆนะครับนักกีฬาของประเทศไทยของ e-sport นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเทปพิเศษนะครับที่ได้เจอกับพวกเขาอย่างแน่นอนเพราะว่าวันเสาร์นี้ครับจะมีการแข่งขัน เอ พี แอล นั่นเองครับหรือ Arena of Valor Premier League ครับพวกเขาจะมีการเก็บตัวที่รุนแรงดุดันเข้มข้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในช่วงหน้านะครับติดตามผมให้เลยอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เสียงมีพลังเต็มเสียงดี
หนักแน่นจริง
ๆได้เป็น ได้เป็นตะเกียบค่ะ ถ้าถามว่าทำได้ดีไหม ก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนั้นแล้วอะค่ะ
ลองมโนเอา
ตีต่างว่าเป็นอะไรใน อาร์ โอ วี
ค่ะ ในส่วนของตะเกียบนะคะ ก็จะเป็น เป็นตะเกียบที่ลิกเตอร์ถือเอาไว้งัดเพื่อนค่ะ นะคะ ก็จะนอกจากแต่ก่อนใช้ดาบใช่ไหมคะ ดาบอาจจะแบบดูรุนแรงไปนิดนึงนะคะ เราก็แบบเพิ่มความน่ารักคิคุนะคะ ให้ลิกเตอร์ถือตะเกียบก็ประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับมิกกี้นะคะ วันนี้จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการ อาร์ โอ วี Beauty ค่ะ ตกใจมากตัวเองเป็นคนที่แบบหัว create แบบไม่ทันไม่ทันแบบเฮ้ยเอาอะไรดีก็เลยแบบไปคิดได้ตอนหน้าห้องเลย รายการนี้จะเป็นรายการใหม่ค่ะที่จะเฟ้นหาผู้เข้าร่วมนะคะ มาทำการแต่งหน้าเนรมิตต่างๆ ตามตัวละครหรือตามที่เราดีไซน์มาได้เลยค่ะค่ะ ในส่วนของรายการนี้นะคะ จะเป็นรายการที่เกิดขึ้นขึ้นมาใหม่ค่ะ ผู้เข้าสมัครผู้เข้าร่วมเนี่ยมีได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย พูดไปบ้างคิดไปบ้างหลุดบ้างก็แบบตกใจ
จะมีบางช่วงหลุดสคริปต์ที่ตัวเองวางเอาไว้ เลยทำให้ช่วงหนึ่ง ตาลอยไปแล้ว อะไรต่อดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ RoV Pro แหลกนะคะ เอ๊ะ ฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย RoV Pro แหลกนะคะ
คือหนูจะเอาแบบ pro player มาแบบมาแกล้ง อย่างเช่นว่าให้เขาแบบไปเจอกับทีมที่แบบว่าเออแบบแต่แบบทีมโหดๆนะ
ส่วน อี พี นี้ อี พี แรกนะ บอกเลยว่าขอแกล้งคนนี้ก่อนละกัน เป็นคุณกิตงาย เราจะแอบเอาเด็กเจ็ดขวบนะคะ มาเล่น อาร์ โอ วี กับคุณกิตงายนะคะ แต่จะไม่บอกคุณกิตงายนะ ดูว่าคุณพี่เขาจะแบกไปได้ไหมคะ ขอฝากติดตามเอ่อให้ทุกคนติดตามรายการ อาร์ โอ วี Pro แหลกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคใช้ใช้เวลาได้อย่างเต็มศักยภาพ
ใช้ใช้ใช้เวลา เพราะว่าสายตามองเวลาตลอดเวลา
อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ RoV มีคอนเซปต์ค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับนิ้งนะคะ เราเป็นคนคิดคอนเซปต์ส่วนคุณเป็นคนเล่นนะคะ คอนเซปต์ของเรานะคะ ยกตัวอย่าง หากเราเลือกเออคิดคอนเซปต์ของเราเป็นคอนเซปต์ทีม heal นะคะ ทุกคนจะต้องเลือก ฮีโร่ทุกตัวที่มี skill heal นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Passive Heal หรือว่า Active Heal นะคะ ตอนที่หยิบคำมาค่ะ ได้คำว่ากล้วยหอม แต่ว่ามันเป็นคำที่ไม่น่าจะเกี่ยวกับเกมได้เลยใช่ไหมคะ กล้วยหอมนะคะ ในการที่เราจะปาตัวเออเขาเรียกว่าไงหอกหรืออะไรอย่างเงี้ยออกไปนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นปลากล้วยหอมแทนนะคะ น่าจะน่ารักดีนะคะ เรียกว่าปลาอะไรที่มันดูฟุ้งฟิ้งแล้วก็ดูไม่รุนแรงนะคะ แต่ว่าโดนไปอาจจะนอนบ่อได้ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับชอบครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราตื่นเต้นตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเริ่มไม่มั่นใจที่จะพูดแล้วอะจะเริ่มเร่งจังหวะตัวเองอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง
ได้อะไรครับ ตะกร้านะครับแม่ครีเอทีฟดีมากนะครับผมยังนึกภาพไม่ออกเลยครับ <laughs> พร้อมไหม
พร้อมครับ
สาม สอง หนึ่ง action
ตะกร้านี้สามารถที่จะ ถ้าคุณโดน damage ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตะกร้านี้จะให้โล่คุณมา เป็นตะกร้าสานครับผมเป็นรูปตะกร้าสานขึ้นมาครอบตัวคุณ
ผ่อนคลายดีครับก็ รู้สึกไปได้เยอะกว่าไปสบายกว่าสบายกว่าพูดได้คล่องกว่า
คือตอนนี้ครับคือถ้าสมมติว่าในการเป็นพิธีกรหรือการที่เราจะพูดอะไรก็ตามแต่ครับคือบางที สิ่งที่เราเตรียมมาไม่ต้องจำทุกคำพูดแต่ให้จำเป็นประเด็นประเด็นประเด็นที่จะพูดดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RoV เสียงทองประลองเสียงเธอนะฮะนี่เป็นรายการใหม่แกะกล่องของเราเลยนะครับซึ่งเราจะทำการ เฟ้นหาเสียงของนักพากย์ตัวละครใหม่ๆในในฮีโร่ของเรานะฮะซึ่งมีอยู่ถึงหนึ่งร้อยสองตัวด้วยกัน ผมพอใจกับผลงานเมื่อกี้หรือเปล่า ก็ ก็สำหรับการเตรียมตัวระยะสั้นขนาดนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เรากำลังตามหาเสียงใหม่ๆที่จะทำมายกระดับเสียงภาษาไทยของเราเกมของเรานะครับซึ่งถ้าหากว่าน้องๆคนไหนสนใจนะครับสามารถเข้าไปดูในเพจหรือว่าเว็บไซต์ Official ของ RoV Garena Thailand ได้เลยนะครับเสียงของคุณอาจมีค่านะครับ เผื่อคุณจะได้มาเป็นประวัติศาสตร์ของ RoV Thailand ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในรายการสัมภาษณ์นักกีฬาโปรลีก สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับฝนรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ก็แอบกังวลนิดหน่อย เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ สิ่งที่เราทำทุกวันนะคะ ก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้เราชนะการแข่งขัน
เอาแน่นอนครับรู้สึกดีมากเลยครับชนะมา สามศูนย์ ตบมาสนุกสนุกสบายๆเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ ยินดีด้วยนะคะที่แบบได้รับ เอ่อชัยชนะในครั้งนี้แล้วหวังว่าครั้งหน้าก็จะได้ เอ่อชัยชนะในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
เวลาเราเป็นพิธีกรเราชอบเข้าใจว่าเราพูดกับคนที่เราไม่รู้จัก พอเราพูดกับคนที่เราไม่รู้จักปุ๊บความเกรงเกิดขึ้นแน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราคิดว่าคนฟังก็คือเพื่อนเรา เขาคือเพื่อนที่เล่น RoV เหมือนเรา เขาคือคอเดียวกับเรา เมื่อไหร่ที่หนูคิดแบบนี้ได้ความตื่นเต้นหนูจะน้อยลง
อ๋อหนูได้เป็นไม้เบสบอลค่ะ ค่ะหนูคิดว่าไม้เบสบอลนะคะหนูจะเหมือนทำเป็นตัวละครที่แบบว่าเกี่ยวกับเบสบอลไปเลยอะค่ะเขาก็จะมีเหมือนอาวุธเป็นไม้เบสบอลอะไรประมาณนี้อะค่ะ ก็เป็นท่าเหมือนโจมตีก็ใช้ไม้เบสบอลเขวี้ยงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ค่อยพอใจค่ะรู้สึกว่าตัวเองตื่นเต้นแล้วก็แบบทำได้ไม่ค่อยดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกม RoV Super Fan ครับ ครับ โดยเกมรายการนี้นะครับจะเป็นการเฟ้นหาเกมเมอร์ผู้รู้ลึกรู้จริงในทุกๆแง่มุมของเกม RoV เข้ามาร่วมแข่งขันกันครับ โดยมีผมธีรพงษ์เลิศอัศวกร หรือฉายาในเกม บี วี เอส ครับ เป็นผู้ดำเนินรายการในเกมนี้ครับ
พอใจในระดับหนึ่งครับ
ครับ โดยเกมนี้จะเป็นการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบ คนนะครับ เข้ามาร่วมแข่งขันในเกม RoV นี้ โดยผู้ที่จะชนะในเกมนี้นอกจากจะได้รับการกล่าวขานนะครับว่าเป็น RoV Super Fan แล้วอย่างหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกม RoV นะครับยังจะได้รับเงินรางวัลเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทครับ
ค่อนข้างที่จะพูดติดขัดแล้วก็พูดรัวเร็วไปหน่อยนะครับ
ฉะนั้นเกมเมอร์ทุกคนครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ ขอเชิญเข้ามาร่วมรายการของเราได้เลยครับ สวัสดีครับ
เราว่าหน้าตาเขาเป็นที่จดจำนะ เขามี character character ชัดเหมือนเป็นพิธีกรรายการทีวีอะถ้าคุณแน่อย่าแพ้ปสี่ครับอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RoV Top Thailand นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับ Top Ranking ของประเทศไทยนะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ เราจะสุ่มเชิญนะครับ ผู้เล่นถักจากทางบ้านนะครับ ที่มีโล่สีทองนะครับ หรือโล่ที่เป็นจุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับ มาให้สัมภาษณ์ครับ เขาทำยังไง เขามีวิธีการเล่นแบบไหน จนทำให้เขาสามารถขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของประเทศได้ นั่นเองครับผม ก็ได้อยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ก็จะมีโดนคณะกรรมการเขาตำหนิมาแล้วก็ให้ข้อแนะนำมาครับว่า เราจริงจังเกินไปเหมือนกับ ตามแบบแผนมากเกินไปครับ
อืม เราชอบตอนที่ตั้มไม่ได้เตรียมมากกว่าตอนที่ตั้มเตรียม เพราะว่าตอนที่ตั้มเตรียมเรารู้สึกว่าเราได้รับมวลความเครียดอะไรบางอย่าง
ถ้าสมมติว่าตัวเองเริ่มใส่ ความเป็นตัวเองเข้าไปในการทำงาน มันจะทำให้ตัวเองดูผ่อนคลายและสบายกว่าเดิม
แท็บเล็ต อ่าสำหรับแท็บเล็ตนะครับผมถ้าจะเป็น
เราให้เวลาคุณได้คุณคนสุดท้ายค่อยๆคิดนะค่อยๆรวบรวมไม่ต้องรีบนะครับ
โอ้ผมรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับต้องบอกเลยว่าประหม่านิดนึงโอเคครับ ถ้าเป็นสำหรับผมนะครับผมจะเป็น item ชนิดหนึ่ง ของ อ่า mage นั่นเองอ่าโดยทางแท็บเล็ตนี้ถ้าเราออก item ชิ้นนี้ก็จะเป็นเพิ่มเพิ่ม damage ให้ให้เวทนะครับให้ damage สองร้อย พลังเวทแล้วก็ความมีความสามารถติดตัวด้วยครับความสามารถติดตัวก็จะเป็นอ่าสามเมื่อกดใช้ความสามารถติดตัวนี้ก็จะสามารถล็อกเป้าหมายและสามารถ warp ไปข้างหลังเป้าหมายที่ล็อก ได้นั่นเองนะครับผมก็แล้วก็สามารถ อ่าคิว โอ้สุดๆเลยครับก็อาจจะมีตื่นเต้นเหมือนที่บอกแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วครับ
โอเคพอได้ขอบคุณนะคะเมฆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ คิดยังไงครับคุณลูกแก้ว
นิวคือคนที่เดินเข้ามาดูมีเสน่ห์เสื้อลายตรงๆ
อ่าฮะ
แต่ว่าพูดอะไม่ค่อยดี
อันนั้นจับซื้อ พูดไม่ค่อยดีเหมือนเตรียมไป
แต่ว่าตอนจับอะดี
ใช่เพราะเป็นตัวเอง
จริงๆเซิร์นลุกอะไรผมไม่ได้ติดนะผมติดแค่ น้องยังเว้นวรรคคำแบบคำต่อคำเอ่ออ่าใช่น่าจะน่าจะอีกเยอะเหมือนกัน อืมอีกเยอะ
ตั้ม เขา มีเสน่ห์ชัดเจนมากแล้วก็ การพูดถือว่าไม่ได้แย่แต่ว่าเขา ยังใช้เสน่ห์ของเขาไม่เป็นในมุมมองของจ๊อบนะครับ
ผมชอบ character เขามากนะผมรู้สึกว่า character เขาเป็นคนที่ ได้หลากหลายสถานการณ์อ่ะเป็นคนที่ nice ขี้เล่นเป็นกันเอง look ก็ได้หน้าก็โอเค ภาษาที่ใช้ก็ไม่แย่นี่พี่จ๊อบว่านะครับแล้วผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ปรับตัวไปได้หลายชิ้นงาน
อ่ะเราน่าจะได้ละหกคนสำหรับเราในวันนี้เนาะ
อืมตามนี้
โอ้ ตามนี้เลยนะฮะ โอเคครับป่ะ
มา
เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการเวิร์กช็อปและการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันจากกรรมการของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกรรมการเล็กๆ น้อยๆกันสักหน่อยว่าวันนี้เจอกับน้องๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้ก็ต้องก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับทั้ง สิบห้า คนด้วยนะครับที่ให้ความสนใจในวันนี้แล้วก็สิ่งที่ ได้มีการคอมเมนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ติเพื่อที่จะทำร้ายจิตใจใครแต่ว่าอยากจะให้เอาไปฝึกฝนพัฒนาต่อส่วนใครที่มีสิ่งที่ดีอยากจะให้เก็บเอาไว้ตามที่เราได้คอมเมนต์ไปครับ
รู้สึกดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเกม อาร์ โอ วี นะคะซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเป็นแค่เกม แต่จริงๆแล้วในเกมมันมีการวางแผนมีหลายๆอย่างมีความรู้บางอย่างที่เอามาทำเป็นอาชีพได้จริงๆซึ่งวันนี้น้องๆก็ เริ่มเปลี่ยนความชอบให้จะกลายไปเป็นงานในอนาคต
ทุกคอมเมนต์ที่ให้ไปหวังว่าจะเป็นข้อดีที่ให้น้องๆได้หยิบไปปรับปรุงนะครับนำไปใช้นะครับแล้ววันนี้ได้เห็นเรื่องของความตื่นเต้นความอะไรผมก็รู้สึกย้อนกลับไปถึงตัวเองตอนตอนเราเป็นแบบนี้เหมือนกันผมก็ประกวดเยอะเหมือนกันกว่าจะมานั่งตรงนี้แน่นอนนะครับทำซ้ำๆฝึกฝนคำว่าฝึกฝนไม่เคยทำร้ายใครอย่างน้อยคุณต้องเก่งมากขึ้นแน่ๆในวันหนึ่งแล้วก็ขอให้ไกลไปให้ถึงนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ
ขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็เชื่อว่าน้องๆ น่าจะอยากรู้แล้วว่าใครจะเป็น หก คนสุดท้ายนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะเรียกชื่อน้องที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ถ้าเกิดเรียกชื่อแล้วเนี่ยก้าวมายืนตรงนี้ด้วยนะคะ และผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ เพชรค่ะ มาถึงผู้เข้าแข่งขันคนที่สองนะคะที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ ได้แก่ บิวค่ะ นิวค่ะ เราได้ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทั้งหมด สาม คนแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือพื้นที่อีก สาม ที่ว่างตรงนี้ ใครจะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะคะสำหรับ สาม คนสุดท้ายค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แก่ ตั้มค่ะ นิ้งค่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือเพียงอีกหนึ่งที่เท่านั้น คนสุดท้ายนะคะที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ นั่นก็คือ ป๊อปค่ะ ค่ะ และนี่คือ หก โฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสำหรับรายการ RoV SHOWTIME นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการหมดลงแล้ว พรุ่งนี้เราจะกลับมาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะเป็น สอง คนสุดท้ายที่จะได้เป็น MC ของเกม RoV สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และในวันพรุ่งนี้พวกเขาทั้งหกคนจะต้องเจอกับภารกิจอะไร
คนดูคงพิมพ์แชทสนุกอะฮะ แต่จำพวกคุณไม่ได้เลยอะ
จะท้าทายขนาดไหน
เหมือน copy dialogue ของเขามาพูด
ติดตามได้ทาง RoV SHOWTIME Episode สอง หกโมงเย็น ทาง Facebook และ YouTube Channel Garena RoV Thailand ใครจะได้เป็น RoV MC คู่ต่อไป อย่าลืมติดตามชม